ท่านเลย และที่สำคัญที่สุดเลย พูดไม่พูดไม่ได้มากันเยอะมาก พี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับ แทบทุกช่องเลย
อีกมากมาย ตอนนี้เราไปส่งเสริมฟื้นฟูป่าที่เชียงใหม่เนี่ย 4,000 กว่าไร่ ผลิตภัณฑ์มากกว่า 50 ตัว ต้องบอกใครอันนี้คิดในใจเฉยๆนะที่พูดเนี่ย โอเคครับ นั่นคือจะเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน และปุ๋ยนี้พี่ลำเพยนะ
เย้ ค้างไว้ก่อนนะคะ ยิ้มสวยมากค่ะ
วันนี้เป็นดินที่เราทำได้จากมูลสัตว์ จากรำจากแกบจากใบไม้ใบพืช หนักมากครับ มีใครช่วยยกไหม
ไม่มีครับ
เอาก็ถ่ายอย่างเดียวเลยนะครับ
สดๆเราไปให้ไก่
นี่
ให้นกให้อาหารหมูอะไรได้หมด
วันหลังไปดูที่วิสาหกิจชุมชนได้ เป็นคันโยกปั๊ม แต่ว่าถ้าป่าชายเลนก็ต้องแบบท่านนายกเนี่ย
ของนายกนี่ใหญ่มากเลยเฮ้ยของนายกต้องใหญ่นี่ใหญ่เล็กไม่ได้หรอกปกติใหญ่ใหญ่ใหญ่
เฮ้ยมันเข้ากล้องอัดวิดีโอ
เวลาลงข่าวเราจะได้พูดว่า สื่อมวลชนมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูป่าชายเลน ต้องปั้นจริงๆเยอะ ถ้าทำใช้ก็เจ๊งนะครับสารอาหาร
ไม่ ของกัสเอาไปขายเองเหรอครับผม
ให้ชุมชนครับสอนชุมชนทำ
แต่เขตผมเข้าไปอีกประมาณ 6-7 กิโล ก็คนระยองเหมือนกัน
โยนเลยโยนเลย
โยนเลยใช่ไหมจะพึ่งนะฮะตั้งกล้องวิดีโอก่อนเดี๋ยว อ๋อนี่เขาจะโยนแล้วนะ
โยนเลยโยนเลย โยนหน่อยโยนหน่อย โยน โยน
หันมาหันมาหันมา
ผมเป็นนักฟุตบอลจาก
ตามระวังนะ ระวังลูกของฉันเนี่ย ไปแล้วนะ
ถึงคนนู้นไหมครับ
โอ้โห เมื่อกี้ไม่แม่นอย่างนี้อ่ะ